ดูบนกระดานค่ะ
ไป
เรียนดูบนกระดานนะคะในหน้า 121 นะคะ ทีนี้พี่เขาซ้อมฟุตบอลใช่ไหมคะวันแรกกับวันที่ 2 วันแรกใช้เวลา2ชั่วโมง15 นาที
วันที่สอง
วันที่ 2 ใช้ 145 นาทีเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ชั่วโมงเป็นนาทีเราจะต้องใช้วิธีการคูณหรือการหาร
คูณ
คูณกับเท่าไหร่
60
60 2คูณ60จะได้เท่าไหร่คะ
120
120 120บวก
บวก 15 135
15จะได้ 135แสดงว่าวันไหนที่ใช้เวลานานกว่ากัน
สอง สอง
วันที่
สอง
2ต่อ
ยี่
วันที่ 2อย่างเดียวก็พอนะคะทีนี้เรียนมาดูข้อที่ 2ใครคุยหรือเปล่า วันที่ 2ค่ะปรียานะคะใช้เวลาถักหมวกขอโทษถักไหมพรมกับถักผ้าพันคอไหมพรมใช้เวลา2วัน16ชั่วโมงแต่ผ้าพันคอใช้ทั้งหมด62ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนวันให้เป็นอะไร
ชั่วโมง ชั่วโมง
ชั่วโมงเปลี่ยนวัน
24
ให้เอาไปคูณ24 24คูณ2ได้อะไร
248 48
48แล้วเอาไปบวกกับ16ก็จะได้6บวก
14
8ได้14ใส่4ทด 1 4บวก1ได้5
หนึ่ง
5บวก1ได้
6
6เขาถามว่าปรียาใช้เวลาทำกิจกรรมใดน้อยกว่า
ผ้าพันคอ เชือกคอ
ถักผ้าพัน
คอ
คอเพราะฉะนั้นเธอก็ตอบถักผ้าพัน
คอ คอ เย่
ต่อไปข้อที่ 3พ่อกับลุงใช้เวลาในการซ่อมแซมบ้านใช่ไหมคะพ่อใช้เวลา23วันลุงใช้เวลา2สัปดาห์5วันเราต้องเปลี่ยนอะไรคะ
ครูครับหนูเขียนจากผ้าพันคอใหม่ผม เปลี่ยนวันเป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์เป็นวัน
อ่า
ผ้าพันคอ เป็นชั่วโมงเป็นวัน อะไรเป็นสัปดาห์เป็นวัน
เอ้ยไม่ใช่
ฮะ เราต้องการเปลี่ยนอะไรให้เป็นอะไรคะ
สัปดาห์เป็นวัน
เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนสัปดาห์เป็น
วัน
วันหนึ่งวันมีกี่สัปดาห์
7 7
ขอโทษ
7 หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
7 วัน
7 วันเพราะฉะนั้น7คูณ2ก็จะได้
14
14ไปบวกกับ 5ก็จะได้
19 19
19เขาถามว่าอะไร
ถามว่าใครใช้เวลาซ่อมแซมบ้านน้อยกว่ากัน
ถามว่า ใครใช้เวลาซ่อมแซมน้อยมากกว่ากันลุง
ลุงตู่ ลุงตู่
ลุงนะคะ
ลุงตู่
ต่อไปข้อที่ 4 ตะวันกับกิตินะคะเขาเปิด
ติ
โรงงานใช่ไหมคะทีนี้
กิติ
เขาเปิดโรงงานตะวันเนี่ยใช้เวลา16 ปี 10 เดือนแต่กิติใช้
กิติ
189 เดือน 2 สัปดาห์เราต้องทำยังไงอ่ะ
กินติ กิติ กันจุ้ย ยา
ตะวันเนี่ยตะวันกับกิติ
เอา16 ปีไปคูณกับ52
เอาอะไรนะคะ
เอา52ไปคูณ16เอา16ไปคูณ52เอา52ไปคูณ16
อะไรทำอะไรอ่ะเราจะทำเดือนให้เป็นสัปดาห์หรือจะทำให้เป็นยังไง
จะเอาปีให้เป็นเดือน
ปีให้เป็นเดือนก่อน
ตัว
96 ปีคูณอะไร1 ปีมีกี่เดือน
365 12 เดือน
1 ปีมี
3
365 เดือน
12 เดือน
12 เดือน 12 เดือนเอา12คูณ16ได้เท่าไหร่
12 คูณ 16
12 ตั้งคูณ16 6 2 ใส่ 2 ทด 1 6 1 6 เป็น7ใส่
12 ใส่ 2ทด 1 7 7 7 0 2 1
0 2 1 2 2 1คูณ1ได้
1
บวกกันได้2 9
2 9 1
แล้วเราเอาไปรวมกับอะไรคะ10 เดือนก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ
1เอ้ย2 202 202
202 เดือนเธอแค่รู้แค่นี้เธอก็รู้แล้วเปรียบเทียบได้แล้วเขาถามว่าใครใช้เวลานานกว่ากัน
กิติ ตะวัน ตะวัน
ใครใช้เวลานานกว่ากัน
ตะวัน
ตะวันจ้ะตะวัน
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องตาถ้วยทอง
ผิด หนูเอาประยุทธ์ไปคูณกับ52กลายเป็นเดือน
นั่นมันสัปดาห์พี่เหรอ 52อ่ะใช่
เอ้ย ได้จ้ะ
ต่อไปข้อที่ 5เขาพูดถึงสินีกับใครคะ วีนา
ประยุทธ์เอ็นกาลีนา
นะคะ อ๋อแล้วก็มี4 วันด้วยใช่ไหม ทีนี้
ใครทำ
สินีเนี่ย อายุ17 ปี 5 เดือนวีนาอายุ20 เดือน 3 สัปดาห์ 4 วัน
สุนีมาสอน
เราทำให้เป็นเดือนได้ไหม14 ปีต้องคูณอะไร ขอโทษ17 ปีต้องคูณอะไร
คูณ12
1 ปีเท่ากับ12
เดือน
คูณกันค่ะ2 1 ใช้วิธีลัดก็ได้
2
ตัวหลังคูณกันได้อะไร
14 4 4 ทด 1
4 ใส่ 4 ทด1คูณไขว้ค่ะ7 1คูณไขว้ค่ะ2
7 2
2 7บวก2ได้
9
9 9บวก1ได้
10
ใส่0ทด1ไว้เอาหน้าหน้าคูณกัน1คูณ1ได้
2
1คูณ1 1บวก1 ได้
1 2
ลองมาดูจริงไหม1รอ17คูณ12 12 7 14ใส่4ทด1
1 7 2
7 2 1 2บวก1เป็น3ใส่0 7 1 7ได้204เท่ากันไหม
7 เท่า
วิธีไหนง่ายกว่ากัน
วิธีนู้น
ทำไมเข้าใจกว่า
ได้ กูทำ
ดูง่ายๆนะดูใหม่นะ
ว่า
17คูณ12เอาตัวหลังคูณกันปุ๊บคูณกันได้เท่าไหร่
14
ใส่4ทด1 ไว้
1
ตอนนั้นแล้วคูณไขว้7 1ได้
7
7คูณไขว้
2
2เอามารวมกันได้
10
ใส่0ทด
1
1เอาหน้าคูณหน้าได้
2 2
1บวก1ได้ไอ้1คูณ1 ได้1
2
1บวก1ได้
2
เข้าใจไหม
เข้าใจ
นะคะก็จะได้
ไม่เข้าใจ
204เดือนบวกอีก
4
5แสดงว่าใครอายุมากกว่ากันเนี่ย
209
มาได้209ใช่ไหมประมาณ209เดือน
ทีนี้
แต่อันนี้ ถึงเดือนยังเนี่ยอันนี้ถึงเดือนยัง
ยัง
ยังแสดงว่าใครอายุมากกว่า
ทีนี้
ซินีค่ะซินีอายุมากกว่า
สี่ เย้ แม่สอนเรา สุนี
แม่ชื่อ
เย้
ต่อไป ก้องภพเข้าทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งเมื่ออายุ21 ปี
ยังไม่ได้ทำข้อสุดท้าย
21 ปีกี่เดือน
21 ปีแล้ว
7 เดือน ปัจจุบันก้องภพอายุ26 ปี
8 เดือน
อันนี้คือปัจจุบัน อายุ26 ปี ส่วนนภาเริ่มทำงานนภาอันนี้ใครเนี่ยก้องภพก้อง อันนี้นภา นภาทำงานตอนอายุ22 ปี3 เดือน แต่ตอนนี้นภาอายุเท่าไหร่27 ปี ถามว่าใครมีอายุงานมากกว่ากันเธอก็เอาอายุงานกับอายุปีมาทำอะไรกัน
คูณบวก
ลบกันเพื่อจะหาว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ
ระยะ5 เมตร
ทีนี้เราก็มาลบกัน26ตั้งลบด้วย21กับอีก 7เดือนทีนี้1ปีมีกี่เดือน
5 12 1 ปีมี12 เดือน
เราขอยืม1ปีใช่ไหมคะก็จะได้เป 12 เดือนใช่ไหม ตรงนี้หักไป 1 ก็จะเหลือแค่
5
25 12ลบ7เหลือเท่าไหร่
2 ลบ 7
เหลือ ห้าเอ้ยห้า
เหลือ 5 ถูกไหม25ลบ21เหลือเท่าไหร่
25 ลบ 21 เหลือ 4
แสดงว่าก้องภพใช้เวลาการทำงาน
45 ปี
4 ปีกับ
ห้า
25 เดือนอันนี้ก็เหมือนกันเอา
เดือน
27 ตั้งนะคะ ลบด้วย 22 กับ 3 เดือน ขอยืม 1 เดือนก็จะเหลือเท่าไหร่คะ
26
26 1 ปีมีกี่เดือน
2 เดือน
12
12ลบ3เหลือ
8
9 ถูกต้องเหลือ 9 ทีนี้ 26ลบ22 เหลือ
4
ใครมีอายุมากกว่ากันอายุการทำงาน
กล้อง
ก้องหรือนภา
นภา
นภาค่ะ
เย่ นภา สภา
สภาเฮ้
สภา
ทีนี้นักเรียนก็มาดูตารางในหน้าที่ 122 นะคะ เป็นการอ่านตารางเวลา เราจะเห็นได้ว่า ถ้าขึ้นต้น ถ้าต้นทางเป็นกรุงเทพ มันจะเป็นบรรทัดสีอะไรคะ ขาว แต่ถ้าเป็นเชียงใหม่บรรทัดมันจะเป็นสี
ฟ้า
ฟ้า มาดูข้อที่ 1 เขาบอกว่าเที่ยวบินใดออกกรุงเทพเวลาเที่ยง 55 นาที
เที่ยง
เธอก็ไปดูออกจากกรุงเทพ
สาม
ออกจากกรุงเทพแสดงว่ากรุงเทพคือต้นทาง
สาม
ปลายทางก็ต้องถึงใช่ไหมคะ เราก็ดูต้นทางกรุงเทพออกเวลาเที่ยง 55 คือสายไหนเที่ยวบินไหน
สาม PA 2 3 PA 2 3 2
PA 2
เราก็ตอบเลยค่ะข้อ 1 PA 232 ถูกไหมเพราะมันอยู่ในบรรทัดที่ 3 เวลาออกคือเที่ยง 55 นาที
นาที
ต่อไปข้อที่ 2 เที่ยวบินออกจากเชียงใหม่เวลา บ่าย 2:25 นาทีเธอก็ต้องดูว่าออกจากเชียงใหม่ต้นทางดูบรรทัดสีฟ้าค่ะ
BK BK
บ่าย 2 โมง
3312
25 คือ
BK 33
BK 3312 สายการบินอะไรคะ
การบางกอกแอร์
บางกอกแอร์ใช่ไหม
ออกอะไร
BK 3312 นะคะ BK 3312
สอง
ออกเวลาบ่าย 2:25 นาที ต่ ไปเราไปดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 บอกว่าเที่ยวบินใดออกจากกรุงเทพก่อน 4 โมงเช้าก็คือ 11 นาฬิกา ก่อน 11 ขอโทษค่ะ ก่อน 10 นาฬิกา เที่ยวบินใดออกจากกรุงเทพก่อน 11ก่อน
TA 230
10 นาฬิกา
TA 230
DK 3210
TK
A
TA 3
2
2
3
230
อะไรแน่
อันเลขอ่ะ
อันแรกออกเท่าไหร่คะ
7 โมง
7 โมง อันที่สองอ่ะ
8 โมง
ไม่ใช่8 โมงไม่ได้ ต้องออกกรุงเทพก็ต้องเป็นเที่ยง55เกินใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นได้แค่อันเดียวก็คือเที่ยวบินอะไรคะ
TA
TA
230
230
TA
ต่อไปเที่ยวบินใดที่ออกจากเชียงใหม่หลังแสดงว่าต้องพ้นอะไรไปแล้ว5 โมงไปแล้ว5 โมงเย็นไปแล้ว คือเที่ยวบินอะไรคะ
เที่ยวบิน
สยามแอร์ไลน์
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 ไม่ใช่
เที่ยวบินอะไร เที่ยวบินอะไร
SA
SA 4
SA
023
023 ล่างสุดเลยใช่ไหมคะ SA
เออใช่
023
การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่โดยเครื่องบินใช้เวลาอะไร
เงี้ยว อ่ะข้อ 5เขาบอกว่าการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่โดยเครื่องบิน ไม่ดูบนกระดานก็ได้นะลองดูเองนะคะ การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่โดยเครื่องบินใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ละเวลาเท่ากันหมดเลยค่ะ อ่ะ เธอก็มาดูจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
1 ชั่วโมง
ออกเท่าไหร่คะ ออกเท่าไหร่
5 นาที
7:50ถึงเท่าไหร่
8 โมง 5
8 โมง
8:55เราเอา7 โมงตั้งลบด้วย8 โมงได้ไหม
1 ชั่วโมง 5 นาที
เราก็ต้องเอาเลขมากตั้งลบด้วยเลขน้อย
น้อย
อ่ะลบกันค่ะ55ลบ50เหลือ
5
5
0
8ลบ7เหลือ
1
แสดงว่าใช้เวลาเท่าไหร่คะ
1
1 ชั่วโมง
ชั่วโมง5
5
1
นาที
นาที
ชั่วโมง5 นาที มองข้อไหนไหม
งงข้อ 4
ข้อ 4เหรอ
ใช่ข้อไหนอ่ะ
ข้อ 4ถ้าข้อ 4ใช่ไหม
10
10
10 อ๋อ
10
หมายถึงใน5ข้อนี้ใครงงข้อไหนไหมคะ
10
แน่ ใจ
เห็บ
แน่ใจ
รีบมาแน่
ต่อไปข้อที่ 6 ถ้าต้องการเดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพก่อนเที่ยงวัน สามารถเลือกเที่ยวบินได้ใดได้บ้าง
เที่ยวบิน TA
เชียงใหม่ก็ต้องดูสีฟ้าใช่ไหมคะ ก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงเชียงใหม่ก่อนเที่ยง อันแรกเลยได้ไหมเที่ยวบิน
ไม่
ไม่ได้ อันที่สอง
TA 231ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหม
TA 231
ก่อนเที่ยงอ่ะ
ได้
10 โมงมันก่อนเที่ยงไหมอ่ะ
ก่อน
ก่อนได้
บอกเร็ว
6ก็จะมีตั้งแต่เริ่มเที่ยวบิน TA 231มีเที่ยวบินไหนอีก
ไม่มี
เที่ยวบิน TA 233ได้ไหม ไม่มาหลังเที่ยงไปแล้วใช่ไหมคะ TA 302ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ได้
BK 3212
ไม่ได้
ฮะ ได้
BK 3212
ได้
ไหน
ได้ 10 โมงมันก่อนเที่ยงไงคะ BK 3212
2 วัน
แล้วมีอะไรอีก BK 3312ได้ไหม
ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ SA 023ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นได้แค่2เที่ยวบินนี้เท่านั้นนะคะ ใครจะเดินทางก่อนเที่ยงนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ถ้าต้องการเดินทางออกจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หลังเที่ยง หลังเที่ยงจะใช้บริการของสายการบินบางกอกแอร์เท่านั้นนะคะ สายอื่นไม่ไป เราควรเลือกเที่ยวบินใด
BK
กรุงเทพเชียงใหม่สีขาวใช่ไหม หลังเที่ยงต้องเป็นสายการบินบางกอกแอร์ใช่ไหมไทยเอเชียได้ไหม ไม่ได้ข้ามไปเลยค่ะ มาดูบางกอกแอร์เลย
บางกอก
อันแรกเลย BK 3210หลังเที่ยงไหมคะ9 โมง
ไม่
ไม่ใช้ไม่ได้ BK 3310หลังเที่ยงไหม
ไม่
เที่ยง 40หลังเที่ยงไหม
หลัง
หลังแสดงว่าใช้ได้ไหม ได้นะคะ BK 3310นะคะ แค่อันเดียวเลยสายเดียว งงไหม
งงงง
งงอันไหน
เอ๊ะหรืออ๋อ
เหรอ
ไม่คิดว่าใช้ว่าอะไร
ถามว่าที่ผ่านมานี่งงไหมนี่
องค์กลมเลย
กลมๆเลย
ใช่
มันคือข้อ
เราก็ต้องดูก่อนใช่ไหมว่า ถ้าสมมติออกจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ออกจากกรุงเทพสีขาว ออกจากเชียงใหม่สีฟ้า ก็ต้องมาดูว่าอย่างเช่นข้อแรกเที่ยวบินใดออกจากกรุงเทพเวลาเที่ยง 55อูก็ต้องไปดูเวลาออกเที่ยง 55 คือสายการบินไหนเที่ยวบินไหน
เข้าใจนะจ๊ะอุดหู
อ่ะเธอก็ไล่ไปสิเนี่ยอ่ะเที่ยง 55 เธอก็ไล่ไปเที่ยง 55 อยู่ไหน อยู่นี่สายเที่ยวบินไหน อ่ะแล้วก็ไป อันนี้ไม่รู้เลย
โอเครู้ละ
ต่อไปข้อที่ 8 ต้องการออกจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพนะคะ แสดงว่าดูสีฟ้าหรือสีขาว ขาวช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ ไปถึงเชียงใหม่ ออกช่วงเย็น แต่ไปถึงเชียงใหม่หลัง6 โมงเย็น แสดงว่าเราควรเลือกเที่ยวบินไหนคะ ดูสีขาวค่ะ ออกตอนเย็นค่ะ เที่ยงยังไม่เย็น กรุงเทพ ออก5 โมงเย็น เย็นยัง
เย็นแล้ว
แล้วไปถึง6 โมง 10 นาที หลัง6 โมงเย็นไหมคะ
ไม่
หลังเพราะฉะนั้นเที่ยวบิน TA
01
3301 ได้ ยาที่บินต่อไป BK ได้ไหม
เบคโฮ แบ็คโฮ ไปได้
มีสายไหนที่ไปหลัง6 โมงอีกไหมคะ ถึงหลัง6 โมงมีไหม
SA 023 ใช่ S T A
แต่อะไรนะ SA อะไรนะ
023
แต่นะมันออกจากเชียงใหม่เขาต้องการออกจากกรุงเทพ
ไทยเหี่ยมเชียงใหม่
ไม่มี
ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ถ้าต้องการเดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพดูสีฟ้าก่อน5ก่อนบ่าย 3แต่จองตั๋วเนี่ย เที่ยวบิน TA 231เต็ม ควรจองที่ไหนแทน เชียงใหม่ออกก่อนบ่าย 3ดูสีฟ้าค่ะ ออกก่อนบ่าย 3 แต่ TA 231เต็มต้องไปไหน
BK 331
ออกก่อนบ่าย 3
BK 3312
BK
เก่งมาก
ไม่ใช่
BK 3212ค่ะ ถูกต้อง เพราะที่เหลือก็ แล้วอีกที่หนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้
ที่ไหนอีกที่หนึ่ง
BK
BK
3
331
1 2
เก่งมาก ได้สองที่เลยนะคะ ข้อที่ 10 ใช่ไหมที่งง
ใช่
ถ้าต้องการเดินทางจากเชียงใหม่ไปทำธุระที่กรุงเทพระหว่าง 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 30 นาทีถึงบ่าย 3 โมงครึ่งแสดงว่าเราทำธุระเวลา5 โมงครึ่งเนี่ยเราควรไปก่อนหรือไปหลัง ถูกต้องเราควรไปก่อนนะคะ ทีนี้แล้วก็ต้องการออกจากกรุงเทพก่อนเวลา 5 โมงเย็นควรเลือกเที่ยวบินใดทีนี้เราไปดูก่อนเชียงใหม่ที่ไปถึงก่อน
5 โมง
11 โมงครึ่งมีสายไหนได้บ้าง
BK 3312
สีฟ้าค่ะดูสีฟ้าที่ไปก่อน 11 โมงครึ่งมี TA 3 1แน่นอนแล้ว มีอะไรอีก
BK 3212ใช่ปะ
อะไรนะ
BK 3212
ถูกต้องแล้วก็มี BK 3212หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ เขาบอกว่า เขาเนี่ยทำธุระถึงบ่าย3 โมงครึ่งแต่ต้องกลับก่อน5 โมงควรไปสายไหน
ออกจากกรุงเทพ
อันนี้เราไปสองสายนี้ได้ใช่ไหมคะ ไปถึงนู่นได้ ใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าออกจากกรุงเทพแปลว่าเราก็ต้องมาดูว่าออกจากกรุงเทพ ทีนี้นักเรียนคะนักเรียนก็ดูระหว่างสองสายนี้นะคะว่า เวลาถึง อันไหนมาถึงก่อน 11 โมงครึ่งบ้าง TA 231ถึงก่อน 11 โมงครึ่งไหม ถึงก่อน แล้วก็ B